สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 วันนี้พบกับคุณครูชฎาพรเสาคำหรือคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยค่ะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีคำถามมาฝากเด็กๆก่อนด้วยนะ คุณครูจะมีประโยคต่อไปนี้ให้เด็กๆฟังนะคะ เช่น ตาดี มีนา ขาปู หูเบา ประโยคที่คุณครูพูดเมื่อกี้นี้ เด็กๆคิดว่าคำในแต่ละคำมันเป็นอย่างไรบ้างคะ มันเป็นแบบมีคำแบบคล้องจอง คำต่อเนื่องกัน แล้วเด็กๆพอจะตอบคุณครูได้บ้างหรือยังเอ่ย ว่าวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องคำคล้องจองนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนั้นเรามาฟังเพลงคำคล้องจองกันก่อนเลยค่ะ
มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจพยางค์เดียวใสไฟไม่ไหนใครและอันต่อไป คือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีตีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม แล้วยังมีสี่พยางค์ดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในหนองทองจะไปไหนฉันเป็นคนไทยจิตใจงดงามมาโอ้ยในคำขวัญและสุภาษิต คติเตือนใจปริศนาคำทายอย่างเช่นความรู้คู่คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลาย หนูจงจำให้ดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
ฟังเพลงจบแล้ว เรามารู้จักกับความหมายของคำคล้องจองกันต่อเลยค่ะ ก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน คำคล้องจองในคำประพันธ์ เรียกว่าสัมผัสนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะเด็กๆ คำว่าเหมือน กับเรือน และนอกจากนี้ยังมีคำคล้องจองสองพยางค์ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น บาปบุญ คุณโทษ คำว่าบุญจะคล้องจองกับคำว่าคุณนั่นเองค่ะ ตอบแทน แฟนเพลง คำว่าแทนจะคล้องจองกับคำว่าแฟนนั่นเองค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์มีความรู้เชิดชูเรา รู้คล้องจองกับชูนั่นเองค่ะ ไม่ย่อท้อรอเวลา คำว่าท้อจะคล้องจองกับคำว่ารอค่ะ ทำความดี มีน้ำใจ คำว่าดีจะคล้องจองกับคำว่ามี คำสอนพ่อขอจำไว้ คำว่าพ่อจะคล้องจองกับคำว่าขอค่ะ ตัวอย่างคำคล้องจองสี่พยางค์ ตักข้าวใส่จาน งานบ้านมากมาย จานคล้องจองกับงาน คนไทยใจดี มีน้ำใจมาก คำว่าดี คล้องจองกับคำว่ามี และนอกจากนี้เรายังพบคำคล้องจองในสำนวนไทยด้วยนะคะ เช่น เข้าตามตรอก ออกตามประตู คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ค่ะ คำคล้องจองในสำนวนแรกนะคะ คำว่าตรอก คล้องจองกับออก สำนวนที่สอง คำว่าหน้า คล้องจองกับคำว่าผ้า และสำนวนสุดท้าย คำว่านา คล้องจองกับคำว่าตานั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำคล้องจองในคำขวัญนะคะ นอนหลับสนิท ชีวิตยืนยาว คำว่านิด คล้องจองกับคำว่าวิทย์นั่นเองค่ะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว คำว่าทำ คล้องจองกับคำว่าต่ำนั่นเองค่ะ เรียนเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ โดยให้นักเรียนนำคำมาเติมให้คล้องจองกัน มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันค่ะ ฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน และอย่าลืมคัดลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คำแรก สลัก 2. ซักรีด 3. ภัยพิบัติ 4. สัตว์มีพิษ 5. สุภาษิต สนุกไหมคะเด็กๆเรียนเรื่องคำคล้องจอง คุณครูมีเพลงให้ฟังด้วยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆสามารถนำคำคล้องจองเหล่านี้ ไปแต่งเป็นคำประพันธ์ง่ายๆนะคะ เช่น กลอน4หรือกาบยานี11ได้ค่ะ สุดท้ายเด็กๆอย่าลืมทบทวนใบงานนะคะ แล้วก็อ่านบัญชีคำพื้นฐาน ทำใบงานส่งคุณครู ทบทวนเนื้อหา แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ